ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนสุวิชโยผู้มีแต่ให้ ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็นำพระ นะครับ พระรวมแร่นะครับ สุดทองโยนกนะครับ ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ ย้ำนะครับว่าวัดจัดสร้างนะครับ วัดสร้างโดยตรงนะครับ เคยนำมาลงให้ชมแล้วนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมอีกนะครับ ก็ได้ชี้นะครับ ชี้รายละเอียดต่างๆในเรื่องของ คำว่าเรื่องของรอยจานนะครับ รอยจานนะครับ ข้างบนคือณเมตตานะครับข้างก็ยันพระเทยะแล้วก็2566นะครับ เป็นปริวาสต้นปีนะครับ เป็นปริวาสต้นปีนะครับ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ มีจำนวนหนึ่งนะครับผม มีจำนวนหนึ่งก็ เหมือนทองคำนะครับ เหมือนทองคำนะครับ เหมือนทองคำเลยนะครับ คือผิวหรืออะไรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับนำมาให้ชมนะครับ นี่นะครับก็ เราเดี๋ยวชมใกล้ๆนะครับ ก็เป็นมี2พิมพ์นะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับดูฝั่งซ้ายมือ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับปางมารทวิชัยนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ปางสมาธินะครับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็น วัดพุทธโมกนะครับ วัดพุทธโมกพลารามนะครับ นี่คือข้างฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายที่เรามองไปนะครับ ก็จะเป็นณนะครับ ณเมตตานะครับ ไม่ใช่ยันอุนะครับ ณนะครับ นี่คือเป็นอุนารมนะครับ อุมหาอุดนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ ก็ขนาดก็กำลังพอดีนะครับ ให้ชมนะครับ นี่นะครับผม นะครับ แล้วข้างหลังนะครับก็ดูนะครับ รุ่นนี้นะครับ ต่างประเทศเยอะนะครับ ต่างประเทศไปเยอะนะครับ ฝั่งลาว ล่าสุดนะครับ ที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าล่าสุดนี่คือฝั่งลาวนี่ เมื่อในช่วงเดือน เมษายนนะครับ หลวงพ่อเดินทางไปฝั่งลาววันที่ 31 นะครับ อยู่ในปลายเดือน มีนานะครับ ได้เดินทางไปนะครับ ได้ไปแจกนะครับ แล้วก็ได้ไป เรียกว่า ฉลองนะครับศรัทธาลูกศิษย์นะครับ ฝั่งลาวนะครับ แจกไปครึ่งต่อครึ่งนะครับจำนวนนี่คือสร้าง 1,000 องค์ นี่ก็สร้าง 1,000 องค์นะครับ ก็คิดดูนะครับว่าอยู่ฝั่งลาวเท่าไหร่นะครับ ฝั่งไทยก็เหลือน้อยนะครับ ก็ งดงามนะครับ งดงามนะครับ ในแบบฉบับทองโยนกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดูหลังนะครับ นะครับผม เป็น คือลงตัวมากนะครับ ลงตัวมากนะครับผม ลงตัวมากนะครับ ทองโยนกนะครับ ในเรื่องผิวเรื่องอะไรจะเนียนนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม นะครับ เนียนนะครับ แล้วก็ ดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับผม นะครับก็ถือว่างดงามนะครับมีอะไรก็ add ID Line นะครับมาคุยกันนะครับมาคุยกันนะครับนี่นะครับ ID Line นะครับและเบอร์โทรนะครับ มีนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนี่เป็นวัตถุมงคลรายการของวัดนะครับของวัดจะสร้างนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ